สองไม้สองสองไม้สองที่เลยวะ
ได้เป็นไนท์
บ้านใหญ่ ในแมสมีเครื่องปั่นปั่น
เหมือนจะเป็นเนเหมือนจะเป็นเวสเกอร์อีกแล้วนะ
ตัวอะไรมาเหอะ
เดินเมา
เอ็ดเกอร์ ไปดูเครื่องล่างกลาง
หยิบกระเป๋าสเปรย์ออกมาให้แล้ว
พุ่งไปขวาพุ่งไปขวาล่างพุ่งไปขวาล่างพุ่งไปจุดเกิดอะ
เหมือนจะเจอไหม เหมือนจะเจอผมนะ โอ้โหหลอก เออแมทนี้ก็เล่นได้แต่ไม่เสี่ยงดีกว่า อ่ะเรียบร้อยพุ่งว่าว
ไม่ห่วงผมเข้าเครื่องกลางก่อนเลย
พับเซฟ
มาจากไหนวะ
บ้านใหญ่เสียมันพับเซฟ
เออนบถูกแล้วถูกแล้วนบวิ่งทันแล้วถูกแล้วเพราะมันมันมันไปไหนก็ไม่รู้อะ มันดักหน้ามันดักหน้ามันดักหน้า
จริงดิ ไว้ไม่ทันแล้ว
มาจากไหนพอ
ตรงนี้มีไม้อยู่ เอาทิ้งกูเลยเหรอ
จริงแล้วไม่ไหวแล้ว
เอาทิ้งจริง
หนุกไหม
สวัสดีครับน้องชูก้าหนุกไหมเหรอ
เอ้าทำไมเห็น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 
ไม่สนุกเลยเมื่อไม่มีน้องชูก้าก็ไม่สนุกเลย
ไม่ได้พกรีไซเลนมาด้วยดิ
อืม
ออกมาอืมอะไรน้องชูก้าเข้าเกมมา
มาจาก
ไม่ต้องอืมมาเข้าเกมมา
ที่มองฝั่งหนึ่งไหมแม่งใหม่มันมามันมาจากฝั่งหนึ่งเนี่ย
มันทิ้งผมจากบ้านใหญ่ไปหาพี่อะ
แฟน
สอบเอ่อสอบไม่ขาวนะ
ตัวเดิมปะ ไปไปทางกลางแมป
พี่ทอมมันขาวเครื่องพี่ปะ
มีคนอยู่ใกล้
ไม่แน่ใจเหรอเดี๋ยวพี่ไปดูให้ พี่ไปดึงพี่นัทก่อน อยู่ไหมพี่นัทคิวดีกว่ามา ไม่ต้องหลบหรอกมันไม่กลับมาแล้ว พี่นัทหลบไว้ หลบไว้ไม่ต้องออกมา หลบอยู่นั่นแหละ
ผมปั่นเครื่องเดียวกับเพื่อน
รับเลย
คนเดิมปะวะ
เฮ้ย แม่งไม่สนใจกูเลยเหรอไม่สนใจที่จะ พังไม้หน่อย เออนั่นแหละมึงก็ต้องพังไม้หน่อยใช่ปะล่ะ
เอาเครื่องกลางแมปออกกันจะเถอะ
เฮ้ย
กลางแมปมีเครื่อง
ไอ้ทอมเหรอ
ใช่ใช่มันไล่ผมมันไล่ผม
นี่ไงเครื่องนี้เครื่องนี้มันระเบิดได้ไงต่อขาวเหรอ
ทำทำไมอ่ะ ทำทำไมเวเกอร์ฮะ
เครื่องนี้มันเครื่องนี้ระเบิดนะพี่ไม่รู้ว่าเป็นเสาขาวหรือว่ามันมาทืบไว้ มันจะเป็นเครื่องพี่ทอมมั้งเนี่ยห้าสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะ
อ้าว ใครทำอะไรอ่ะ กูทำทำไมอ่ะ แล้วกูจุกของกูอยู่
เอาเอาแล้วโอ้โหพามาหากูด้วย
เออใช่ใช่อันนั้นเครื่องพี่แสดงว่าเสาขาว
เอาเอาสนใจกูจริง ใจเย็นนะพี่ชาย
ทำทำไมอ่ะ
ใจเย็นนะพี่ชาย
กูก็จุกของกูอยู่ดีๆมาเสลออะไร
ใจเย็นนะพี่ชาย
วิ่งไปดูตาม้าตาเรือเลย
พี่
พี่นัทอยู่ไหนผมหิวให้
พี่อยู่ พี่อยู่กลางบนพี่อยู่กลางบน
กลางบน
เพื่อนแม่งจังไรที่หายเป็นสัตว์พามาหากูเนี่ย
กลางบนเหรอกลางบนคือไหนวะพี่นัท
ยัง
อ๋อ
กลางบน
ก่อนพี่ชาย
รู้แล้ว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 
ข้างบ้านใหญ่อะ
ยังก่อนพี่ชาย
ใช่ไหมคือกลางบนใช่ปะ ใช่แหละ
ใช่ใช่ใช่กลางบนถูกแล้วถูกแล้ว
นี่ตีหัวเข้าไป
มันจะกลางเหลื่อมๆซ้ายไงตรงเนี้ย
กินต่อ รอ
เครื่องบ้านใหญ่เรายังไม่ได้ปั่นใช่ป่ะ
อันนั้นได้ไหมรอ
ตอนนี้ควรเราเสร็จเลย
เครื่องบ้านใหญ่ยังไม่มีใครปั่นใช่ป่ะ
ทันไหมเนี่ยทันไหมเนี่ยทันโอ้ยทันอยู่
ถ้าไม่มีใครปั่นบ้านใหญ่ก็เราปั่นสองคืนนี้ได้ครับพี่นัท
บอด พาไปบ้านเล็กนะ
โอเคเล่นเลยเล่นเลย
เฮ้ยยังไม่ไปยังไม่ไปแมททีฟดีกว่า
เล่น เล่นเลยเล่นเลยเต็มที่
อัพเลย
พี่เดินเครื่องให้อยู่
โดนเลยโอ้ยโอ้โหมันพุ่งกลับเลยว่ะ
เฮ้ยมึงมึงจะ จับโทเทมอีกนานไหมเพื่อน
แขวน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 
ขอบคุณพี่นัท
นั่นไงขา
ขาวพี่
พี่นัทถ้ามันมายังไงมันต้องแวะเครื่องผมก่อน
เอาไอ้ที่นั่นว่างเนาะแกะโทเทมอ่ะ
ถ้ามันมายังไงต้องแวะเครื่องผมก่อนพี่นัทปั่นยาวได้
เข้าประตูมิติไปด้วย
เขาก็แย่แล้ว มันไปมันไปมันไปซ้ายล่างอ่ะไปทำไมวะ
เพื่อนไปช่วยเปล่า
เอา
อ้าวพี่นัทไม่ปั่นเสร็จเหรอ
เพื่อนไม่นานไม่เสร็จ
พี่ไม่ได้ปั่น ปั่นไว้เก้าเก้า
พี่นัทไปซ้ำเครื่องพี่ก็ได้เดี๋ยวผมไปดึงเอง
โอเค
อ่ะเรียบร้อยไปเจอมันในประตูมิติ
อ๋อแสดงว่าแม่งไปอยู่เข้าประตูมิติไป เตอร์บื้อใช่ไหม
ใช่
โคตร
ไม่มันแกะแล้วเสร็จแล้วมันก็เข้าประตูมิติไปไอ้นั่นอ่ะ
แม่งโคตรเสลอเลยเล่นอะไรมึง นกกระป๋องสเปรย์อยู่ใกล้เลยจะหิวกัน
เออ
เสร็จแล้วเองก็ปั่นเครื่องล่างกลางได้เลย พี่นัทปั่นบ้านใหญ่ก็ได้ครับเดี๋ยวผมไปดึงเพื่อนให้ เดี๋ยวนกปั่นล่างกลางแล้วเดี๋ยวดึงเพื่อนเสร็จเดี๋ยวพี่จะว่าพี่จะไปปั่นสายล่าง
ร่างกลาง
อ้าวพอดีเลยเนี่ยล่างกลางก็ตรงนี้แหละ เนี่ยตรงนี้เลย
อ๋อเห็นแล้ว
ใกล้เพื่อนเลย
ไอ้นี่ยังพุ่งไม่ค่อยคมนะ
กูขอ กูขอแก้เผ็ดความหมั่นไส้หน่อยอะกูไม่หิวด้วยกูดึงอย่างเดียว เพราะสถานที่ทำตัวว่างนี่นะ
ตรงนี้ดีกว่าวะจะได้วิ่งเข้าไม้ได้ถ้ามันมา
แวบอุ้ยไม่หลุดได้ไงวะ อ้าวเรียบร้อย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 อ่ะ เออเรียบร้อยเรียบร้อยอ่ะเรียบร้อยอ่ะ
นกปั่นเครื่องไหน
เอ่อปั่น ฝั่งไหนวะเนี่ย ขวา ขวาล่าง ไม่ไม่เดี๋ยวบ้านเล็กเป็นขวาบ้านเล็กเป็นอะไร
มันเลยเป็นซ้ายล่าง
อ้าว
บ้านเล็กเป็นซ้ายล่าง
อ้าว อะไรอ่ะ
ก็ขวาล่างเนี่ยพี่เห็นอยู่เป็นออร่าที่จะ
อะไรอ่ะ
เออนั่นแหละ
มึงเอาอีกแล้วเหรอกูจุ้งกูอยู่ดีมึงไปทำอะไรอ่ะ
บ้านเล็กเป็นซ้ายเหรออ่าบ้านเล็กเป็นซ้ายล่างผมปั่นอยู่ขวาล่าง
โอเคโอเค พี่ปั่นบ้านฟ้าฮะ
กำลังกำลังประมวลผลอยู่ว่ากูอยู่ตำแหน่งไหนของแมป
ไอ้นี่แม่งโคตรซื่อบื้อเลยระวังเสาขาวนะไอ้นี่ยังไม่โดนเสาขาว
เออ เครื่องใครอะเครื่องพี่นัทอะ
ใช่เครื่องพี่นัท
รู้ได้ไงว่าเครื่องไหนเครื่องไหน
เอ้าเครื่องกูเฉย
ไม่
แล้วทำไมมันระเบิดเครื่องกูได้วะ เครื่องกูยังปั่นไม่นำพี่นัทเลยนะ
กูพับเลยนี่เป็นไงล่ะ
พี่พี่พี่ไปช่วยหน่อย
ปั่นเสร็จแล้วพี่
ได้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 ผมผมจุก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 
มีอะดรีนาลีนป่ะพี่ทอม
ไม่มีครับแต่มีโดดฮุก
โอเค
ใช้ไปแล้วใช่ไหม
มึงคิดว่ามึงจะตามกูทันเหรอวะเวสเกอร์ฮะ
งั้นเราเสร็จเลยแล้วกันเนาะ
อุ้ย
You disappoint me.
เอาเสร็จเลยเสร็จเลยเสร็จ เลย
Is that the best you?
พี่นัทก็ดึงแล้วดึงเลยผมมีโดดฮุกไม่ต้องห่วงผม โอ้แล้วแขวนใกล้ประตูอย่างนี้ก็หยาบคายดีน้อง
โอ้ เดินผิด
อุ้ยไอ้เชี่ย
อุ้ย
พี่ทอม
ตาม
ว่ากูว่าไม่หยาบคายละ ว่ามันเป็นเรื่องนรกละ
แย่แล้วไง
ไม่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 กลับมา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 ฉีกไปก่อนฉีกไปก่อนก็ได้ยังไม่ต้องเข้าเออพี่นัทเข้าประตูได้มันอยู่กับผม
เห็นออร่า
นบก็เออห่างๆไปก่อนห่างๆไปก่อนมันอยู่กับพี่ ไม่เป็นไรไม่ต้องรีบไม่
ติด
พี่อยู่ประตูซ้ายอยู่
ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
ติด perk ของไอ้นั่นเฉยเลยไอ้อะไรนะ
กระสือ
กระสือ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันกำลังไปประตูพี่นัทนะครับ แต่น่าจะทันพี่นัทน่าจะออกทันแหละ นบมา standby ประตูเลยก็ได้
ให้ออกเลย
ไม่เอ๊ะ
แต่เรายังติดโนวันกันอยู่เลยนะเรายังติดโนวันกันอยู่เลยนะ
แล้วไงอ่ะแล้วไงอ่ะนี่ไงแล้วไงอ่ะ นบตามพี่มาตามพี่มาเออตามพี่มาตามพี่มาตามพี่มา
ไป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 
นี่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 
ไล่ออกแล้ว
นี่นี่เราเราต้องเลี่ยมเลี่ยมมันหน่อยเว้ยต้องเลี่ยมเลี่ยมมัน เฮ้ยแล้วใครมาเปิดกล่องอะไรตรงเนี้ย ยิงคิวไม่ได้วะนบ นบเองไปคิวกับไอ้นั่นก่อนไหมพี่รำคาญเสียงมันวะ
มันอยู่ไหนก่อนข้างบนเหรอ
มันอยู่ข้างบนบ้านใหญ่
ทำที่อะไรข้างบนเหรอ
อ๋อมันฮิวตัวเองเสร็จแล้วไอ้นบนบเราต้องออกห่างมันไปนบเพราะว่ามันใจนี่ เดี๋ยวตัวมันแดงเดี๋ยวเราซวย
มันจะการแดง
มันจะพาเราซวยไปด้วยดิเนี่ยมันฉีดสเปรย์ละ
ไปแล้ว มันฉีดสเปรย์
นี่นี่เออเราเรา
ฉีดสเปรย์น่าจะพาพวกกูช่วย
เราเราเราค่อยล็อกเข้าแมปไปพี่ใกล้ฮิวได้ละ มึงพลาดแล้วมึงปล่อยให้กูขึ้นเสาช้าขนาดเนี้ย
ออกแล้วมั้งเนี่ยเผลอๆอ่ะไปนะวิ่ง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 
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวฮิวกันดิฮิวกันดิเอาชัวร์เอาชัวร์กลับมาฮิวกันกลับมาฮิวกัน
save save save
อยู่ไหน
นี่ข้างหลังข้างหลังเนี่ย
ฮิวฮิวฮิว
เอ้ยมันไล่ไปเจอเอ้ยมันไล่อยู่เออเออปล่อยปล่อยแม่งไปปล่อยแม่งไปปล่อยแม่งตายปล่อยแม่งตายเราเราออกเราเลยช่างหัวมัน
ไล่เพื่อนอยู่นะ
เราเราช่างหัวมัน แม่งมึนดีนะ วอลกิ่งด้วย <laughs> แล้วกูวอลกิ่ง
ไม่รอดไม่รอดไม่รอด
แล้วกูวอลกิ่งช่างหัวมึงเลยดิมึนดีนะ ตัวตัวฐานมึนดีนักมึง เอาสักทีตายแม่งเลยดิ ยามาฮ่า วีเอส
อะไร
ซูซูกิคนไทย
ลืมดู perk มันอะ
เรียบร้อย